สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานนะคะ วันนี้ก็จะมา unbox หรือว่าแกะกล่องบอนสีนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้บีสั่งบอนสีอะไรมานะคะ ตามบีไปแกะกล่องกันเลยค่ะ วิธีแกะนะคะ ต้องใช้แบบคัตเตอร์นะคะ มันจะได้แบบว่าเล็กๆ เวลาแกะมันจะแกะง่ายนะคะ อันนี้เขาก็จะแพ็คเป็นแบบตะกร้าเนาะ ถ้าต้นไม้มันไม่ใหญ่ส่วนมากเขาก็จะแพ็คกล่องกันนะคะ แต่ว่าถ้าต้นไหนใหญ่เขาก็จะแพ็คตะกร้ากันนะคะ ก็อยู่ที่วิธีการแพ็คของแต่ละสวนเนาะ ของบีก็เหมือนกัน ถ้าต้นใหญ่มากอะ ถ้ามันใส่กล่องไม่หมดก็จะใส่ตะกร้า แต่ถ้าแพ็คตะกร้ามันใช้เวลาในการแพ็คนานนะคะ มันไม่เหมือนกล่อง เพราะว่าบีอะแพ็คต้นไม้คนเดียวด้วยอะ ยิ่งแพ็คตะกร้านะยิ่งช้านะคะ ส่วนมาก แต่ต้นใหญ่บีก็ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ ก็หมายถึงว่าบีจะขายไซส์กลางอะค่ะ ไม่ได้แบบว่าเล็กมาก เอาแบบว่าลูกค้าไปเลี้ยงก็เลี้ยงรอดเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาบีขายบีจะไม่ค่อยขายไซส์เล็กๆ แต่บางคนงบน้อยเขาก็ซื้อไงคะ ต้นเล็กเขาก็ซื้อ มันอยู่ที่แบบความพึงพอใจของลูกค้าด้วยเนาะว่าชอบซื้อบอนสีไซส์ประมาณไหนนะคะ นี่นะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะใส่ cable tie มานะคะ เห็นไหมคะ ดำๆ แล้วก็จะตัดออก แต่ของบีบีจะใช้เชือกฟาง เพราะว่าบีว่ามันตัดง่าย ถ้า cable tie มันก็แน่น แต่มันก็จะตัดยาก ต้องระวังมือนะคะ ได้มาแล้วนี่ ดูกันนะคะ พี่จะบอกว่าแสงมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ พอดีบีถ่ายเดี๋ยวบีหามุมนิดนึงนะ พอดีบีถ่ายแล้วมันสะท้อนแสงนิดนึงนี่ สวยมากนะคะ ต้นนี้คือ นี่เห็นไหมคะ ต้นนี้คือบอนสีมณีล้อมเพชรนะคะ บีมีแล้วนะ แต่ว่าบีก็สั่งมาทำแม่พันธุ์นะคะ เห็นเขาสวยดีนะคะ มณีล้อมเพชรก็เป็นบอนแรเก่าตัวหนึ่งที่กระแสเขากลับมาเนาะ กลับมาดังอีก เดี๋ยวเราไปแกะกันนะคะ เปิดมาแล้วสวยมากนะคะ เห็นไหม สวยสุดๆนะคะ ต้นนี้ก็ประมูลมาได้นะคะ ประมูลมาได้ในราคา 700 นะคะ 700 ค่าส่ง 80 บาท รวมเป็น 780 บาท สวยบีมีอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ 4 ต้นได้มั้งบีชอบนะคะ คือบีผ่าเองแล้วมันโตช้านะคะ ก็เลยเอฟของคนอื่นมาทำแม่พันธุ์นะคะ สวยสุดๆเลย นี่แหละค่ะมณีล้อมเพชรที่ เคย เป็นไม้แลเคยเป็นกระแส แล้วก็กลับมาเป็นกระแสอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยความที่เขาสวยนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียด ไซส์ไม่เล็กนะคะ ไซส์ใหญ่เลย อยู่กระถาง 6 นิ้วประมาณนี้แหละ นี่ เดี๋ยวไปแกะถุงออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าตู้อบก็ ถ่ายให้ดูเท่านี้เนาะ <laughs> จะได้แบบว่าไปโฟกัสในการแกะต้องระวังนะ บางทีแบบบีรีบแกะไปอะ <laughs> บีเคยตัดไอ้นี่ขาดหมดเลยก็มีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าบอนสีที่บีสั่งมาเป็นอะไรก็เป็นน้องมณีล้อมเพชรค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ